ทุกคนตอนนี้MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของMONEY MHEE นะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ใน ซีรีส์เนาะของการเก็บหุ้นอเมริกานะครับใน EP ที่ 5 แล้วเพื่อนๆนะครับถูกไหมผมว่าน่าจะถูกนะ EP ที่ 5 แล้วนะครับประจำเดือนของพฤษภาคมนะครับ2025 ปีนี้เลยเพื่อนๆนะครับก็ อย่างเดิมทุกคนนะครับตามแผนผมเดิมเลยนะครับว่าผมจะเก็บนะครับเดือนละ 1,500 บาทนะครับโดยเงินส่วนนี้นะครับก็จะเป็น เงินที่ได้รับรายเดือนมานะครับผมก็จะแบ่งจัดสรรปันส่วนนะครับมาลงฝั่งของอเมริกาแล้วกันเพื่อนๆนะครับก็เรียกว่าจากเดิมทำแต่พอร์ตไทยนะครับวันนี้ก็เริ่มที่จะขยับมาเป็นแบบพอร์ตต่างประเทศเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าตอนนี้จริงๆ บอกก่อนเลยว่าพอร์ตไทยผมก็ยับมากๆนะเดี๋ยว จะทำใน EP ต่อไปอยู่นะครับก็เรียกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ตอนนี้เรียกว่าถ้าเกิดใครที่เล่นอยู่นะวันนี้ผมอัดวันที่ 12 มั้งนะครับก็ หนักหน่วงมากนะวันนี้หนักหน่วงมากๆนะครับก็ให้กำลังใจทุกคนแล้วกันนะครับต้องเริ่มอีกแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มกันต่อดีกว่านะครับก็อัปเดตพอร์ตปัจจุบันของผมนะครับผมก็ยังเก็บอยู่ 3 ตัวเดิมทุกคนนะครับก็คือตัว JEPQ ทุกคนนะ JP Morgan อันนี้แหละครับแล้วก็มีตัวของ Berkshire Hathaway .B นะเหลือหุ้นแบบ ปู่วอลเลนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือน้องวูนะครับตัวของ NASDAQ ETF เพื่อนๆของ Vanguard นะครับก็ พอปัจจุบันนะวันนี้เลยนะครับติดลบอยู่ 0.27 นะครับก็นิดหน่อยนะนิดหน่อยแต่ว่ายังรับได้อยู่นะครับก็ถือว่าแม้จะมีความผันผวนนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น เรียกว่าอะไรเป็นเรียกว่าเป็นฝั่งที่ยังมีความแข็งแกร่งแล้วกันแล้วก็มีเม็ดเงินยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะทำให้ตัวของพอร์ตเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงมาเยอะแยะมากมายอะไรนะครับมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปเลยดีกว่าป่ะทุกคน แล้วก็ผมแบ่งยังไงนะเพื่อนๆนี่คือแผนของผมนะครับก็คือผมจะ ซื้อ 1,500 ทุกเดือนเลยนะครับก็จะแบ่งเท่าๆกันเลยนะครับตัวของ JEPQ 500 บาทนะครับตัว Berkshire ก็500 บาทแล้วก็น้องวู้500 บาทนะครับเท่าๆกันเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันว่าผลตอบแทนเป็นยังไงเนอะนะฮะ อัปเดตก่อนแล้วกันผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกราฟของแบบรายตัวแล้วกันเป็นของ ETF ตัวนี้เลยก็คือตัว Vanguard S&P 500หรือน้องวู้ตัวนี้นะครับก็ดูจากเทรนด์นะครับใน ปีนี้แล้วกันหรือเริ่มจากพฤษภาแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับขึ้นมาอะไรมาทุกคนนะครับถ้าดูตรงนี้นะคือผมเปิดเป็น indicator ของ CDC Action Time Zone ทุกคนนะ CDC ก็คือเรียกว่าเป็นแบบ เป็นสูตรตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเป็น indicator ที่ดูแบบแนวโน้มของหุ้นตัวนั้น ก็คือถ้าเกิดทุกคนอย่างเห็นตอนนี้คือมันเรียกว่ายังเป็น ขาขึ้นนะ ครับตอนนี้เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เรียกว่าเป็นโซนเขียวยังเป็นโซน buy อยู่ก็คือโซนซื้อนั่นแหละนะครับ เรียกว่ามันเริ่มกลับตัวตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมต้นเดือนมาแล้วเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเบื้องต้นนะครับ ก็คือเรียกว่าทั้งราคาหุ้นนะครับ และรวมปันผลเนี่ย1เดือนนะอยู่ที่บวก6%ทุกคนนะครับ3เดือนบวก9นะครับ year to date นะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถึงณปัจจุบันเนี่ยบวกอยู่2นะครับก็คือต้องยอมรับว่าช่วงต้นปีเขามีช่วงแบบ downtrend ลงมานิดนึงเนอะแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ1ปีย้อนหลังอยู่ 13%แล้วก็ 3 ปีอยู่ 67.96%นะค่อนข้างน่าประทับใจกับตัวนี้เรียกว่าเขียวทุกตารางนะฮะอ่ะมาดูต่อดีกว่า ต่อมาตัวของ JEPQ ทุกคนนะครับ JBQ นะ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income โอ้ยาวเกินไม่พูดแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดว่าดูจากเทรนด์ปีนี้ก็เหมือนกันทุกคนนะครับเขาเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นในช่วงของพฤษภาคมเหมือนกัน แต่ว่าในความชันของกราฟเนี่ยยังไม่เท่ากับแวนการ์ดเนอะตรงสักครู่นะครับก็คือถือว่าเป็นเทรนด์เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าอย่างตัวพื้นที่ของสีเขียวที่ใต้เป็นตัวกราฟตัวนี้มันยังไม่ได้แบบ เยอะมากนะเรียกว่าเป็นขาขึ้นแบบอ่อนๆละกันทุกคนนะฮะก็ผลตอบแทนนะครับ1เดือนย้อนหลังก็บวกอยู่ 3.6 นะครับ3เดือนบวก 6.3 นะครับ year to date ปัจจุบันนี้คือลบอยู่ 1%ถ้าใคร ลงทุนต้นปีอย่างผมก็อาจจะลบอยู่นะครับแล้วก็1ปีย้อนหลังบวกอยู่ 8.5 แล้วก็3ปีย้อนหลังลบอยู่ 1.2 นะครับก็ถือว่าโดยรวมยัง ทรงๆนะทรงๆคือต่อให้ลบก็ยังลบไม่เยอะอะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ลงทุนถูกจังหวะเนี่ยก็อาจจะกำไรอยู่นะณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับหุ้นของปู่นะฮะวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับตัว B ทุกคนนะครับก็ตั้งแต่ผมลงไปนะเพื่อนๆนะก็ลงยาวๆ ลงยาวๆฮะก็คือเรียกว่าโอเคสัญญาคือจริงๆมันเป็นสัญญาณของช่วง sell แหละทุกคนในช่วงเป็นช่วงขายนะจนเห็นปะมันเป็นพื้นที่สีแดงแล้วเป็นช่วงขายคือถ้าเกิดใครลงทุนอย่างผมช่วงเนี้ยก็น่าจะแดงไม่ผิดปกติอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ผมเชื่อว่าบวกอยู่เยอะอยู่ตัวต่อให้ปัจจุบันนี้ก็ยังน่าจะยังบวกอยู่นะครับ ผลตอบแทนนะครับก็คือเนี่ยดูอย่าง1 week นะครับก็ลบอยู่7นะครับ1เดือนลบ5นะ3เดือนลบ 3.88 นะครับก็คือ ปีนี้ยับนะครับ <laughs> ค่อนข้างยับในปีนี้นะครับ6เดือนยังบวกอยู่ 5.8 นะครับ year to date บวก 6.8 แล้วก็1ปีย้อนหลังได้อยู่บวก 18.54 ก็ยัง โอเคอยู่นะครับผมก็ยังเชื่อมั่นปู่และผมก็ยังจะเก็บต่อไปแล้วกันทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมเก็บน้องวูเข้าพอร์ตไปแล้ว500 บาทเพื่อนๆนะครับแล้วก็วันซื้อของผมนะครับผมบอกเลยว่าผมจะซื้อในวันที่เขามีโปรโมชั่นทุกคนนะครับคือเป็นการไม่คิดค่าคอมเลยฟรีเลยนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นเลยแต่ว่ามันก็ไม่กี่ตังค์หรอก <laughs> นึกออกไหม มันก็มีกี่ตังค์หรอกนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามันมีโปรอ่ะเราก็ใช้สักหน่อยหนึ่งละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แอป Dime ในการซื้ออยู่เนี่ยอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นรายเดือนเขานะทุกคนคือช่วงนี้ผมเห็นเขามีทุกเดือนเลยเนี่ยซึ่งอย่างเดือน 6 อันเนี้ยเขาก็จะมีช่วงเวลาในการฟรีค่าธรรมเนียมแบบ2วันทุกคนก็คือวันที่ 11 มิถุนายนนี่ผมเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่ 25 นะครับก็คือจะมีช่วงประมาณกับต้นเดือนมันเรียกว่ามันก็10มันก็เกือบจะกลางแหละก็คือช่วงกลางเดือนแล้วกันเนี่ย mid month กับเรียกว่า end month แล้วกัน <laughs> กลางเดือนกับปลายเดือนนะครับมีโปรโมชั่นอยู่ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ซื้อพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะน่าสนใจนะว่าเม็ดเงินมันใหญ่อย่างผมเม็ดเงินมันไม่เยอะหรอกนะครับแต่ก็ถือว่าได้ใช้สิทธิประโยชน์แล้วกันซึ่งก็จัดไปเรียบร้อย500 บาทนะครับต่อมาตัวของ JEPQ ก็เหมือนกันทุกคน500 บาทจัดไปแล้วนะครับช่วงฟรีค่าคอมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับ Berkshire Hathaway B นะครับเรียบร้อยนะครับ500 บาทเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ พอในปัจจุบันนะครับก็คือจากเดิมนะครับมีมูลทุนอยู่ประมาณสัก 4,400 นะก็คือประมาณสัก132 USD เป็น 179 แล้วนะครับก็เกิดจากการเติมเงินนะ เกิดจากการเติมเงินนะครับเพื่อนๆไม่ใช่อะไรครับก็คือเก็บไปเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะก็อย่างนี้สัดส่วนนะผมก็มีเรียกว่ามีการปรับเล็กน้อยละกันทุกคนนะครับแต่ว่าในส่วนปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังติดลบอยู่นะลบอยู่ 0.27% นะครับก็แต่ตัวของน้องวูหรือแวนการเนี่ยกำไรเพื่อนๆนะก็คือบวกอยู่ 2.94% นะครับแล้วก็ตัวของ JEPQ เนี่ยลบอยู่ 1.12 นะครับ Berkshire Hathaway ลบอยู่ 2.13 เทียบกับ เดือนก่อนนะก็คือ Berkshire ลบเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า JEPQ เริ่มกลับมาได้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้กลับมากนะสัดส่วนพอร์ตก็จะเป็น 42 40 16 เพื่อนๆนะครับในปัจจุบัน อ่ะก็คือหน้าตาประมาณนี้เพื่อนๆนะครับก็มีการเรียกว่าแบ่งสัดส่วนกันใหม่นะครับอย่างตัวของ NYSE เนี่ย 16% ก็คือตัวของ Berkshire นะครับแล้วก็ตัวของ NASDAQ ก็จะเป็นตัวของ JEPQ เนอะแล้วก็ตัวของ NYS อันนี้ ARKA นะครับก็จะเป็นตัวของน้องวูนะเพื่อนแล้วก็สัดส่วนยังอยู่ประมาณนี้นะครับเรียกว่าก็ทรงๆนะ มาดูปันผลดีกว่าทุกคนนะครับก็คืออย่างที่รู้กันว่าตัวของ JEPQ เนี่ยมันเป็นหุ้นปันผลรายเดือนนะบางคนยัง <laughs> เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับก็คือเขาจ่ายเงินปันผลทุกเดือนนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับการขายออปชั่นในเดือนนั้นแหละว่ามันได้เยอะได้น้อยอะไรเนาะก็คือเรื่องผลตอบแทนช่วงนั้นละกันก็อย่างดูอย่างผมเนี่ยผมจะเก็บข้อมูลตั้งแต่ที่ผมได้มาเลยนะคือเนี่ยได้ตั้งแต่ 0.12 US นะก็3บาทกว่านะครับแล้วก็ 0.44 ได้14 บาทนะครับแล้วก็ 0.49 ได้ 16 แล้วก็ปัจจุบันนี้คือ 0.66 เพิ่งจ่ายมานะครับประมาณช่วงต้นเดือนของเดือน6เนาะก็คือประมาณสัก20 บาทปัจจุบันนี้ผมก็ได้ เงินมา56บาท.43 โดยประมาณนะผมคิดที่ rate 33 บาทนะครับจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้นะเพราะ rate นี้ rate มันตกนะครับ rate เหลือ32แหละนะฮะ ก็คือถือว่าตัวถั่วกลมๆแล้วกันว่าผมได้มาสัก 2.82% อันนี้คือแค่เงินปันผลนะเพื่อนๆไม่รวมกับ ตัวหุ้นนะแยกเงินปันผลเลยคือเป็นหุ้นปันผลรายเดือนก็ บางคนก็จะลองมองดูก็เลยนะอย่างผมเนี่ยเป็นการลงทุนแบบ เรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าพอใจกับผลตอบแทนประมาณสัก 2.8% แค่เงินปันผลเนี่ยก็อาจจะน่าสนใจก็ได้นะในตัวนี้เพราะว่าอย่างตัว หุ้นสหรัฐเองมันก็ยังถือว่าเป็นหุ้นแบบมีแนวโน้มในทางที่บวกอยู่อะก็คือเรียกว่าทางโลกยังมองว่าเขาดีอยู่เนาะนะฮะอ่ะ ต่อมาตัวของน้องวูหรือแวนการ์ดนะครับก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่หุ้นปันผลรายเดือนเพื่อนเขาก็จะมีการจ่ายตามแบบไตรมาสของเขาไปเนอะก็ผมก็ได้มาอยู่ประมาณตั้งเนี่ย33เนี่ยแล้วผมก็ได้มา 0.1 USD คือเข้าใจว่าจากเดือนมีนาผมพอร์ตไม่เยอะอะเพื่อนๆพอร์ตผมยังเล็กอยู่นะครับก็ได้มานิดหน่อยเนี่ยได้มา3บาทกว่าๆเพื่อนๆนะครับก็ไม่เยอะเทียบไปผลตอบแทนประมาณ 0.22 โดยประมาณละกันนะครับก็คืออันนี้เป็นแค่เงินปันผลนะไม่ได้เกี่ยวกับราคาหุ้นนะครับก็ นโยบายมันต่างกันนั่นแหละนะนโยบายเขาต่างกันก็คือ JEPQ เป็นการปันผลทุกเดือนแต่น้องวูเนี่ยเป็นก็คือนโยบายปันผลของเขามีความแตกต่างกันนิดนึงเพื่อนๆนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังเป็นตัวที่ดีทั้งคู่นะในมุมมองของผมนะครับ แล้วก็นี่กราฟประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเรียกว่านำไปไกลเงินปันผลตัว JEPQ ประมาณสัก56บาทนะครับแล้วก็น้องวู3บาทเพื่อนๆแล้วก็ Berkshire Hathaway นะครับไม่มีการจ่ายปันผลเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดเขาได้เงินมาเนี่ยเขาก็จะเอากลับไปซื้อหุ้นลงทุนต่อเรื่อยๆนะครับเรียกว่าเป็นแบบกระเป๋าตังค์ฝากเงินนะเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็คงอัปเดตกันประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียกว่าผมก็ยังเก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือเป็นวินัยทุกคนนะฮะเรียกว่า กำไรไม่กำไรไม่รู้นะครับแต่ขอมีวินัยไว้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นกำไรก็เป็นเรื่องที่ดีนะ happy นะครับแต่ว่าถ้ามันยังไม่กำไรช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าผมรับได้กับ การขาดทุนเล็กน้อยไม่ได้มากเนอะแล้วก็ยังมองว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจอยู่ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ข่าวมันจะลบเยอะก็ตามนะครับแต่ผมก็มองว่ามันเป็นตลาดหนึ่งที่แข็งแกร่งเลยแหละเทียบกับตลาดอื่นที่เรารู้จัก <laughs> ไม่ได้ว่าตลาดไหนนะฮะก็เรียกว่า มันเห็นก็คือเรียกว่ามันเห็นอยู่แล้วกันทุกคนนะครับเรียกว่าเห็นจากผลตอบแทนที่มันโชว์อยู่ในปัจจุบันเนี่ยตัวเลขไม่โกหกใครเนอะนะฮะอ่ะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็คงประมาณนี้เพื่อนๆยังไงขอบคุณทุกคนว่าให้ติดตามด้วยนะครับอันไหนที่ผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนนะฮะก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับก็รอดูว่าผมจะได้กำไรเมื่อไหร่ในกับตัวนี้เนอะนะ <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เร็วนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอึมครึมเหลือเกินในช่วงนี้นะเพื่อนๆนะก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของ MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกด ไลค์กด sub ให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปมันจะได้เด้งแจ้งเตือนนะแล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมเพื่อนๆนะครับมีอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆอันที่ผมตอบได้ผมจะตอบให้เลยนะแต่ถ้าเกิดไหนตอบไม่ได้ผมก็จะ หาข้อมูลให้ก่อนละกันถ้าไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่รู้แหละนะครับ <laughs> ก็เท่านั้นแหละก็มันไม่รู้ว่า ทำไงอ่ะก็มันไม่รู้นะแต่จะพยายามนะผมจะพยายามนะเพื่อนๆนะอ่ะก็ขอให้เพื่อนๆที่ลงทุนทุกคนนะครับมีความสุขนะฮะและขอให้ได้กำไรในเร็ววันแล้วกันผมก็เช่นกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบายทุกคนนะ